เปิดคำทำนายลักษณะนิสัยทั่วไปของแต่ละวันเกิด และก่อนที่จะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ เปิดคำทำนายลักษณะนิสัยของแต่ละวันเกิด ก่อนที่จะไปรับชมกันนั้น ต้องขอกล่าวไว้ก่อนว่าสิ่งที่ผมได้นำมาเสนอต่อไปนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และหากมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีความคิดต่างอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปวีดีโอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนลักษณะนิสัยของแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ พยากรณ์ลักษณะทั่วไป ของคนที่เกิดวันที่ 15 วันที่ 15 นั้นเป็นเลขที่โชคดี มีพลังแฝง มีเสน่ห์ดึงดูดใจให้คนชอบพอ รักใคร ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือมิตรสหาย คนวันที่ 15 นั้น เป็นคนที่สุภาพ โรแมนติก รักความยุติธรรม ชอบความสวยความงาม ความโอ่อ่า หรูหรา ดูดี เข้ากับคนได้ทุกระดับ และมักจะมีคนขอให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เสมอ คนวันนี้เป็นนักพูดชั้นดี โน้มน้าวเก่ง และมีพรสวรรค์ เป็นคนรักสวยรักงาม ข้อดีคือชอบการต่อสู้ ชอบเอาชนะทุกสิ่ง และมักจะก้าวหน้าด้วยลำแข้งของตัวเอง ส่วนในเรื่องของอาชีพ คนวันที่ 15 นั้น เหมาะกับการจะเป็นนักพูด นักปกครอง นักบริหาร นักการค้า เป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางด้านดนตรี ศิลปะ และการละคร และมีอำนาจดึงดูดเฉพาะตัวที่รุนแรง ส่งผลให้ผู้ได้พบเห็นเกิดความนิยมชมชอบ ส่วนในเรื่องของการเงิน คนวันที่ 15 มีโชคที่ดีเกี่ยวกับการเงิน เรื่องเงินเงินทองทอง จะสามารถหาได้โดยง่าย ถึงจะไม่รวย แต่ก็ไม่จน เป็นคนที่มีมานะ มีความพยายามในการทำมาหาเงิน รู้จักใช้เงิน ถ้าจะเสียเงิน ก็มักจะเสียกับเพื่อนๆ หรือการเที่ยวซะมากกว่าที่จะเสียเงินในการใช้จ่ายส่วนตัว ส่วนในเรื่องของความรัก ความรักของคนวันที่ 15 นั้น มักไม่ค่อยสมหวังถึงแม้จะมีเสน่ห์ก็ตาม เพราะส่วนมากจะไปมีรักซ้อน ซ่อนเร้น หรือจะเรียกได้ว่า ที่ได้ไม่รัก ที่รักมักไม่ได้ และส่วนในเรื่องของเคล็ดลับ คนวันที่ 15 นั้น ควรเสริมดวงชะตา ด้านเมตตามหานิยม และจะให้ดี ควรมีเครื่องประดับจะดีมากๆเลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนั้นต้องขอกล่าวอีกครั้งนะครับว่า สิ่งที่ผมได้นำมาเสนอนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วถ้าหากคุณผู้ชมท่านใด รับฟังและคิดว่าดีมีประโยชน์ ก็ขอให้คุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเพื่อนหรือคนรู้จักที่เกิดวันเดียวกันกับท่าน จะได้มารับชมไปด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านประสบพบเจอแต่ความสำเร็จพบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิต ทั้งเงินทองโชคลาภ ขอให้รวยทรัพย์รวยโชค มีบ้านมีรถ มีทรัพย์สมบัติมากมายภายในเร็ววันนี้ด้วยเถิน เป็นไงกันบ้างครับถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทยสาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ